มาติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ โดยแรงงานจังหวัดยะลานะคะก็นำเจ้าหน้าที่ค่ะ เข้าตรวจแคมป์คนงานก่อสร้างในพื้นที่อำเภอเมืองยะลานะคะหลังพบติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 57 รายค่ะ หลังจากที่มีการตรวจนะคะค้นหาด้วยการสวอปด้วย ATK เนี่ยก็พบค่ะว่าเป็นบวกอีก 46 รายค่ะ วันนี้ค่ะนางสาวพุทธชาติอินสวาแรงงานจังหวัดยะลาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยะลาจัดหางานจังหวัดและสำนักงานประกันสังคมร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขค่ะรพสต.สเตงนอกและเจ้าหน้าที่ปกครองเมืองยะลาเข้าตรวจสอบแคมป์พักคนงานก่อสร้างของห้างหุ้นส่วนจำกัดบำรุงโยธากิจหมู่ที่ 12 ตำบลสเตงนอกค่ะซึ่งได้รับรายงานมาว่าก่อนหน้านี้มีการตรวจพบแรงงานในแคมป์ก่อสร้างดังกล่าวนี้ค่ะติดโควิด -19 จำนวน 57 รายเป็นข้อมูลนะคะเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะซึ่งล่าสุดของวันนี้นะคะที่ได้มีการเข้าตรวจ ATK อีกครั้งในกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูงไม่แสดงอาการจำนวน 117 ราย พบเป็นผลบวกอีกจำนวน 46 รายค่ะ จึงได้จัดชุดยาฟาวิพิราเวียนะคะให้กับแรงงานที่ติดเชื้อทันที แรงงานจังหวัดยะลาก็ได้เปิดเผยว่าการลงพื้นที่ตรวจสอบในครั้งนี้ เป็นนโยบายและคำสั่งการจากผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ซึ่งได้กำชับให้เข้ามาดูแลทั้งผู้ประกอบการและก็กลุ่มแรงงานที่ติดเชื้อ ทั้งนี้ค่ะก็ได้เน้นย้ำและทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการแรงงานนะคะ ให้ถือว่าปฏิบัติการป้องกันตนเองอย่างเคร่งครัด และกำชับค่ะให้มีการกักตัวผู้ที่ติดเชื้อให้อยู่ภายในบริเวณที่พัก และจะมีการตรวจประเมินติดตามอาการอย่างต่อเนื่องค่ะ